ดาวพฤหัสเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพ เป็นดาวพระเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวประธานฝ่ายศุภเคราะห์ค่ะ เมื่อท่านโคจรยกย้ายราศีเนี่ยจึงส่งผลนะคะและอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คน ในเรื่องราวที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับภพเรือนที่ท่านโคจรย้ายไปสัมพันธ์ด้วยค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายนะคะ ในวันที่ สามสิบ เมษายน เวลาเที่ยง สี่สิบห้า นาทีค่ะ ยกย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ และจะโคจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นเวลาหนึ่งปีแต่การมาของดาวพฤหัสในครั้งนี้นะคะ จะโคจรมาปะทะค่ะกับดาวมฤตยู ซึ่งลอยโคจรอยู่ในราศีพฤษภอยู่แล้ว ทำให้ดาวพฤหัสซึ่งปกติจะเป็นดาวที่ให้คุณนะคะ ก็จะให้คุณได้ไม่เต็มที่ในปีนี้ค่ะ เนื่องด้วยว่าถูกดาวมฤตยูเนี่ยหักทอนคุณภาพของดาวพฤหัสลงนั่นเองนะคะ บวกกับถ้าเกิดว่าในพื้นดวงชะตาของแต่ละท่านนะคะ คุณก็จะมีดวงดาวลอยอยู่ในราศีพฤษภไม่เหมือนกันด้วยนะคะ หากว่าพื้นดวงของคุณมีดาวเดิมนะคะ ที่ดีคือเป็นดาวที่เป็นคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลกับดาวพฤหัสนะคะ ก็จะยิ่งดีขึ้น แต่หากว่าพื้นดวงของคุณค่ะ มีดาวคู่ศัตรูกับดาวพฤหัสลอยอยู่ก็จะส่งผลเสียนั่นเองนะคะ รวมถึงในปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสจะโคจรเดินถอยหลัง เรียกว่าเป็นการเดินโคจรผิดปกติค่ะ ในช่วงวันที่ สาม ตุลาคม หกเจ็ด ถึงมกราคม หกแปด นะคะ โดยทำให้ช่วง quarter สุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด เนี่ยค่ะดาวพฤหัสกลับไม่ให้คุณกับดาวที่เป็นดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลนะคะ และก็ให้โทษน้อยลงค่ะกับดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรู เรียกว่าสถานการณ์พลิกด้านเลยนะคะ คำทำนายในคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบภาพรวม เพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่าน ถ้าพร้อมแล้วไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ ดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะ ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ เรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของดาวพฤหัสนะคะจะมาให้คุณเรื่องงานของคุณในปีนี้ค่ะ ซึ่งกว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะจะโคจรเข้าสู่ภพการงานของคุณใช้เวลาถึง สิบสอง ปีเลยค่ะ และหากในพื้นดวงของคุณนะคะ มีกลุ่มดาวอาทิตย์จันทร์อังคารกลุ่มดาวทั้งสามดวงนี้ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภอยู่เดิมแล้วนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านว่าไว้นะคะ ว่าจะได้ยศถึงพระยานะคะ ถ้าในสมัยนี้ก็ถือว่าอาจจะได้เป็นผู้บริหารระดับสูงเลยทีเดียวแต่ว่างานนะคะที่ทำนะคะก็จะต้องถูกทำนองครองธรรมอยู่ในกรอบในระเบียบที่ดีงามและตรวจสอบได้นะคะ หากไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยการมาของดาวพฤหัสนะคะก็จะมาตรวจสอบการทำงานของคุณทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานได้ค่ะ หากในพื้นดวงของคุณนะคะ มีดาวอาทิตย์ลอยอยู่ในราศีพฤษภค่ะ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะได้ตำแหน่งทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยค่ะและดาวพฤหัสเนี่ยก็ได้เกณฑ์ที่ดีเป็นดาวคู่มิตรร่วมกันอีกนะคะ มองว่าคนกลุ่มนี้ปีนี้โดดเด่นมากๆค่ะ มีโอกาสได้งานใหม่ เริ่มทำธุรกิจใหม่ สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ด้วยความสามารถของตัวเองเลยค่ะ งานที่ทำนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ปรับหรือเปลี่ยนรูปแบบนะคะ แต่ว่าจะขึ้นไปอยู่ในทางที่ดีขึ้นค่ะ มีโอกาสได้ลูกน้องที่ดีนะคะ บริวารเนี่ยคอยมาช่วยเหลือหรือส่งเสริมในสิ่งที่เราทำ ผู้ใหญ่นะคะก็จะให้โอกาส มีช่องทางในการทำมาหากิน แล้วก็เจริญเติบโต มองว่าคนกลุ่มนี้นะ ปีนี้ต้องโฟกัสในเรื่องงานให้มากที่สุดเลยค่ะ สำหรับคนที่มีดาวจันทร์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ดาวจันทร์นี้ได้ตำแหน่งมหาอุดและได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อีกนะคะ มองว่าปีนี้ควรหาลูกค้าในถิ่นที่ใหม่ค่ะ อาจจะเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศ location area ใหม่ๆ หรือจากช่องทางออนไลน์ ลูกน้องนะคะ เป็นคนต่างชาติแล้วดีค่ะ มองว่าปีนี้จะมีความมั่นคงในการงานนะคะ ถึงแม้ลูกค้าเราอาจจะเอ่อเรื่องเยอะนิดนึงนะคะ แต่เวลาให้คุณนะคะ ก็จะมาแบบในลักษณะของจัดเต็มนั่นเองนะคะ ปีนี้ลูกหลานค่ะ มีโอกาสศึกษาต่อต่างประเทศ หรือว่าเจ้าชะตาเข้าไปศึกษาเกี่ยวกับวิชาโหราศาสตร์ ปีนี้ถ้าต้องการมีบุตรอาจจะมียากหน่อย หรือมีความยุ่งยากนิดนึงนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของภายในครอบครัว เรื่องของสุขภาพของบริวารค่ะ สำหรับท่านที่มีดาวอังคารลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ อังคารนี้เป็นประราชาโชค ได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ค่ะ ปีนี้มีโอกาสเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างประเทศมากขึ้น มีโอกาสตั้งหลักแหล่ง เปิดออฟฟิศ เปิดสาขาใหม่ ได้บ้านใหม่รถใหม่ หากได้งานใหม่นะคะ บริษัทบางทีก็จะสปอนเซอร์เรื่องของที่พักหรือว่ายานพาหนะให้กันกับคุณด้วยค่ะ เจ้าชะตานะคะจะเข้าไปสัมพันธ์กับทรัพย์สินของครอบครัวค่ะ มีโอกาสทำงานร่วมกันในหมู่เครือญาติ สำหรับท่านที่มีดาวพุธนะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ปีนี้ทำสิ่งใดนะ จะมีการวางแผนและคิดมาอย่างถ้วนถี่รอบคอบ มีความคิดริเริ่มนะคะ ในการที่จะแสวงหารายได้หรือการลงทุน คุณจะมีโชคจากการลงทุน ลงทุนกับต่างชาติดีค่ะ บุตรบริวารนะคะ จะมาช่วยเหลือให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ บุตรบริวารจะช่วยให้เกิดโชคลาภ จะได้ลูกน้องที่ดีนะคะ ลูกหลานของเราเนี่ยค่ะ ก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีโอกาสนะคะ เข้าไปจัดการกับเงินมรดกหรือเงินประกันในปีนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีดาวพฤหัสนะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ในปีนี้นะคะ มองว่าเป็นปีที่มีโอกาสในการโยกย้ายนะคะ อาจจะได้งานใหม่โยกย้ายนะคะ จากจุดหนึ่งไปสู่จุดที่ดีขึ้น หรือว่าได้รับหน้าที่มอบหมายอะไรใหม่ๆอะค่ะ ดูว่าลูกค้าเนี่ยจะมีอิทธิพลต่อการงาน ลูกน้องนะคะ มักจะเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือผู้มีความรู้มากกว่าเราค่ะ งานที่ได้ทำนะคะ จะได้รับการช่วยเหลืออย่างดีค่ะ งานสัมพันธ์กับการใช้ความรู้ งานมักจะอยู่ในกฎกรอบหรือว่าอยู่ในระเบียบที่ดีค่ะ งานที่ต้องทำนะคะ ก็ส่วนมากจะเดินทางนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นค่ะ สำหรับคนที่มีดาวศุกร์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ศุกร์นี้เป็นเกษตรแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ค่ะ แต่ว่าในปีนี้อาจจะต้องระวังเรื่องของการเจอคู่แข่ง ชีวิตจะมีความเร่งรีบนะคะ ต้องทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ มีเรื่องของการติดต่อพบปะกับกลุ่มสังคมต่างๆ มีลูกค้ากลุ่มใหม่ มีเพื่อนกลุ่มใหม่ มีโอกาสทำงานร่วมกันกับญาติพี่น้อง หรือทำงานร่วมกันกับเพื่อนรุ่นรุ่นน้องค่ะ มีการเข้าสังคมมากเลยค่ะ เรียกว่ามีกิจกรรมอะไรให้ทำหลากหลายเลยค่ะในปีนี้ สำหรับคนที่มีดาวเสาร์ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ดาวเสาร์นี้เป็นมหาจักรค่ะ ปีนี้มองว่างานจะมีอุปสรรคมากเลยค่ะ ลูกน้องอาจจะเข้าๆออกๆนะ หรือว่าทำงานได้ไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราคาดหวังอะค่ะ ลูกค้ามักจะเรื่องเยอะนะคะ ทำอะไรไปก็จะปรับแก้งานตลอดเวลาเลยค่ะ งานมักจะมีอุปสรรค งานถูกตรวจสอบ บริวารอาจจะสร้างปัญหาหรือว่าเจ็บป่วยนะคะ ทำให้เราต้องเข้าไปแก้ปัญหาของเขาค่ะ สำหรับคนที่มีดาวราหูลอยอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ราหูนี้ได้เป็นนิจค่ะ ปีนี้คู่ค้า หุ้นส่วนอาจยกเลิกการเป็นพันธมิตร ลูกค้าคนสำคัญอาจจะให้งานน้อยลงค่ะ ลูกน้องคนสนิทอาจจะทำงานผิดพลาดหรือไว้ใจได้ยาก มองว่างานปีนี้อาจจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะ สำหรับคนที่มีดาวเกตลอยอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ มีโอกาสได้ลูกค้าเป็นคนต่างชาติ ได้ลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ มีโอกาสศึกษาต่อหรือเข้าไปสัมพันธ์กับกิจกรรมที่เกี่ยวกับศาสนาครูอาจารย์หรือว่าการช่วยเหลือคนค่ะ สำหรับคนที่มีดาวมฤตยูนะคะ ลอยอยู่ที่ราศีพฤษภ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของลูกหลานหรือบริวารจะเจ็บป่วยได้นะคะ ลูกน้องอาจจะเข้าๆออกๆ เปลี่ยนลูกน้องบ่อยค่ะ ปีนี้อาจจะมีโอกาสนะคะ ทำงานหรือกิจกรรมร่วมกับกลุ่มคุณหมอ โรงพยาบาล หรือเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนโบราณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในครั้งนี้สำหรับท่านที่สนใจตรวจดวงชะตาว่าดาวพฤหัสมาดีหรือร้ายกับคุณ สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ